สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็กลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็วันที่ เจ็ด นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมก็เป็นวันจันทร์นั่นเองนะครับ ก็ช่วงนี้ก็หลายหลายท่านก็ มีภาวะความกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ยังไม่ทัน คิดว่ายังไม่ทันกลางเดือนเนี่ยบางคนก็เริ่มมีปัญหาและเกี่ยวกับเรื่องของภาระต่างๆหน้าที่ เพราะว่าตอนนี้เรื่องของ ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรื่องของโควิดเนี่ย บางทีทางรัฐบาลก็ ช่วยหาวิธีแก้ไขเยียวยาในระดับเบื้องต้น แต่ตอนนี้ มันเหมือนว่าเลยมาอีกจุดหนึ่งแล้ว เราต้องพึ่งพาตัวเอง เพราะว่าบางทีที่ผ่านมาหลายคนก็ได้รับการช่วยเหลือหรือบางท่านนะครับ หรือได้รับการเยียวยาของ ทั้งภาครัฐหรือเอกชนต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ ตอนนี้คือมันเป็นช่วงที่เราต้องพึ่งพาตัวเองและบางคนเนี่ยไฟแนนซ์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องการผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยบางครั้งอาจจะมีไฟแนนซ์รวมไปถึงธนาคารก็ยังช่วยแบ่งเบานะครับ ก็คือพวกเนี้ย ชะลอการผ่อนจ่าย แต่ณเวลาเนี้ยมันเลยจุดจุดหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็คือเลยในสิ่งที่เขากำหนดมาแล้ว ก็เลยจำเป็นจะต้อง พึ่งพาตัวเองและหลายท่านก็ยังหาทางออกของชีวิตไม่เจอ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ รับฟังปัญหา คนไหนต้องการอยากจะหาทางออกของชีวิตก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ผมก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ เอาไว้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้ Facebook เนี่ยค่อนข้างจะ เข้มงวดต่อ การ พิมพ์หรือไม่ก็การโพสต์ต่างๆ ทำให้ผมบางครั้งเนี่ยไม่กล้าที่จะโพสต์อะไรที่มัน มันสุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็การพยากรณ์บางครั้งต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะบางทีเดี๋ยวนี้ การทำตลาดออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายเหมือน หลายๆปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แต่นี่ก็จำนวนคนก็เริ่มเข้ามาเยอะในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมเดี๋ยวก็จะพยากรณ์ภาพรวมนะครับ ก็ ช่วงนี้ ผมก็จะพยายามถ้าผมมีเวลาผมจะพยายาม ไลฟ์อยู่สม่ำเสมอแล้วกันนะครับ จะพยายามนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ เดี๋ยวถ้าเกิดคนไหนตามไม่ทันจริงๆนะครับก็ ฟังย้อนหลังนะครับผมเดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับถ้าคนไหนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมก็ช่วยพิมพ์มาหรือก็ ส่งไลค์ของผมอะส่งต่อไปเรื่อยๆให้กับหลายๆท่านช่วยมาแบ่งปันแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมก็ ไม่ใช่แค่ดูดวงนะครับก็เป็นที่ปรึกษา ปัญหาชีวิตต่างๆด้วยนะครับรวมไปถึงคนไหนต้องการอยากจะได้เลขเบอร์มงคลก็ทักมาหาผมได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ยินดีแล้วก็มีเรื่องของวัตถุมงคลด้วยนะครับผมก็คนไหนต้องการอยากจะหาที่พึ่งทางใจ หรือต้องการสิ่งดีๆในชีวิตก็ทัก ไลน์ผมมาได้นะครับผมขอขอบคุณนะครับที่พิมพ์ทักทายกันมานะครับผมก็ขอขอบคุณนะฮะก็คนไหนเห็นผมแล้วก็ช่วยพิมพ์แล้วก็บอกว่าคุณเกิดวันอะไรเช่นวันจันทร์ วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วนะครับของคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์เนี่ยในช่วงของต้นสัปดาห์นี้เลยนะครับช่วงของระยะเวลาเนี้ย ค่อนข้างจะเน้นไปเรื่องของการเงินที่ไม่ค่อยคล่องตัวของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับกำลังหาลู่ทางในการจะ หยิบยืมหรือจะไปขอยืมหรืออ้อนวอนขอยืม คนอื่นนั่นเองถามว่าได้ไหมมีครับมีได้แน่นอนก็คือถ้าคุณมีพี่น้องที่เป็นผู้หญิงหรือเพศหญิงหรือหัวหน้าคุณที่เป็นผู้หญิงคุณจะได้รับการช่วยเหลือนั่นเองนะครับก็คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย จะมี คนอุปถัมภ์อยู่นั่นเองนะครับก็ใจเย็นๆสักหน่อยนึงนะครับแล้วรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยของคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยช่วงนี้สุขภาพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับก็ ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางสักหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้ต้องเน้นไว้สักนิดนึงนะครับในช่วงของต้นต้นสัปดาห์นี้นะครับผมก็ ทำแล้วอย่างนึงเนี่ยถ้ามีเรื่องของรายจ่ายเนี่ยต้องหาวิธีต่อรองไปก่อนและ ผมเชื่อว่าเขาจะเห็นใจนะครับผมและเขาจะเห็นใจนั่นเองของคนเกิดวันอาทิตย์แต่ท้ายสุดคุณจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์คุณนะครับผม นะฮะก็ ไม่ต้องคิดมากจนเกินไปของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับแล้วจะดีขึ้นส่วน คนที่ เอ่อห่วงเรื่องของ เขาเรียกว่าน้ำหนักอ่ะช่วงนี้ต้องพยายามเลือกอาหารการกินซะหน่อยนึงนะครับของคนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้คุณจะมีความเครียดเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับตอนนี้ต้องพยายาม พยายามออกกำลังกายบ้างและจะดีจะได้ทั้งสุขภาพด้วยแล้วก็เรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับของคนเกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับแต่มันจะไปหนักเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นเองนะครับของคนเกิดวันอาทิตย์นะฮะ ผมขอผ่านคนเกิดวันอาทิตย์ไปนะครับถ้าคนไหนตามไม่ทันจริงๆก็ฟังย้อนหลังได้นะครับต่อมาคนเกิดวันจันทร์แล้วนะครับผมตอนนี้คนเกิดวันจันทร์รู้สึกจะไม่ค่อยมีความสุขเหมือน ทำอะไรผิดพลาดมาเมื่อเมื่อของสัปดาห์ก่อนมาจากเราไป อันนี้อาจจะต้อง ยอมรับนะครับบางทีเรามีปัญหาตั้งแต่ต้นเดือนเช่นเรามีติดหนี้เขาอยู่แล้วเราพยายามจะหาแก้หนี้แก้สินและเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมลด อ่าเรื่องของการทวงหนี้เขาก็ยังมาจี้พวกนี้ว่าช่วงนี้คุณจะต้องโดนเรื่องการ ทวงหนี้นั่นเองแล้วค่อนข้างจะเครียดแล้วก็ทำให้กังวลรวมไปถึงเรื่องของการนอนไม่ค่อยจะหลับ และก็หลับหลับตื่นตื่นของคนเกิดวันจันทร์นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องสุขภาพอาจจะเป็นไม่ใช่เกี่ยวกับคุณโดยตรงอาจจะเป็นคนที่บ้านช่วงนี้รู้สึกว่าจะปวดหลังหรือมีความรู้สึกว่าการพักผ่อนไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักนั่นเองนะครับก็คือ อาจจะคนที่บ้านเนี่ยถ้าสุขภาพไม่ดีต้องไปหาหมอนะครับหรือไม่ก็ต้องหาที่นวดที่มีมาตรฐานนั่นเองและจะดีขึ้นนะครับตอนนี้มันจะเป็นการเครียดของหนี้สินนั่นเองของคนเกิดวันจันทร์นะครับถ้าจะหาทางออกต้องไปปรึกษากับ นักกฎหมายหรือเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองแล้วจะก็จะดีขึ้นในช่วงของต้นสัปดาห์นี้นะครับเพราะเราจะพยากรณ์กระชับชิ้นนะครับคือพูดง่ายๆว่าพยายาม ไม่ให้มัน ไกลมากนะครับเราจะได้มีช่องทางในการวิธีการต่างๆนะครับก็พูดง่ายว่าช่วง สองสาม วันนี้ต้องหาคนที่มีศักยภาพในเรื่องของไม่กฎหมายก็เรื่องเกี่ยวกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในการต่อรองต่างๆและจะดีขึ้นของคนเกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับต่อมาคนเกิดวันอังคาร วันอังคารเนี่ยนะครับตอนนี้กำลังค่อนข้างที่จะมุ่งมั่น นะครับเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานและก็รู้สึกว่าตอนนี้ที่อยู่ทำงานปัจจุบัน ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเหนื่อยอยากจะกลับไปที่เดิมๆหรือแหล่งเดิมที่เราเคยทำงานอยู่นั่นเองนะครับคือ เรารู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ เรารู้สึกหวังว่าที่ทำงานใหม่น่าจะดีกว่าเดิมแต่ดันสู้ในอดีตที่เราเคยทำมาไม่ได้เช่นนะครับยกตัวอย่างของคนเกิดวันอังคารนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นพนักงาน ประจำแต่เดี๋ยวนี้เป็นงานลักษณะเหมือนกึ่ง รับจ็อบนะครับงานนอกซะส่วนใหญ่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยงานประจำมันโอเคกว่าส่วนงานที่เป็นลักษณะอีเวนต์หรือว่าเป็นงานที่จะรับจ็อบเป็นงานงานไปเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยจะ happy เท่าไหร่นะครับลองคุณลองไปหาแนวร่วมหรือสังคมเดิมๆก่อนปรึกษากันว่าที่เราคิดเนี่ยนะครับมันดีหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยไอสิ่งที่เป็นอดีตเนี่ยมันอาจจะมาเปรียบกับปัจจุบันไม่ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วมันจะเป็นดั่งเดิมก็คงไม่ใช่นะครับผมก็ ตอนนี้เรารู้สึกว่าอยากจะกลับไปจุดเดิมแต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นขอให้คุณตั้งใจทำในสิ่งที่เป็นอยู่และคุณจะมีเรื่องที่ดีๆพูดง่ายๆว่าถ้าคุณเป็นคนตั้งใจและมีความมุ่งมั่นทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จเพราะการกระทำของเรานะครับเน้นเรื่องความซื่อสัตย์คุณธรรมแล้วก็จรรยาบรรณนะครับและคุณจะออกมาดีนั่นเองและเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับผมในช่วงของกลางสัปดาห์ที่ถึงนี้เองนะครับของคนเกิดวันอังคารนะครับผมขอผ่านคนเกิดวันอังคารไปนะครับต่อมาเป็นคนเกิดวันพุธแล้วก็พุธกลางคืนนะครับตอนนี้ จิตใจ อยากจะนะครับอยากจะนะฮะเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นนั่นเองของคนเกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนอยากจะปรับเปลี่ยนหรืออยากจะมีการโยกหน้าที่เช่นตอนนี้คุณทำงานฝ่ายขายคุณอยากจะกลับไปทำเกี่ยวกับงานที่อยู่ในการนับสต็อกการ กะการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของไม่อยากจะทำอยู่หน้างานน่ะอยากจะทำอยู่หลังร้านหรืออยู่ในส่วนที่มันเป็นอะไรที่ไม่เจอผู้คนอะไรประมาณนี้นะครับก็คือพูดเนี่ยว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนวิถีในการดำเนินชีวิตนั่นเองถ้าคุณจะปรับเปลี่ยนต้องรอไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับแต่ตอนนี้คุณขอให้ทำหน้าที่ที่คุณทำอยู่ให้ดีที่สุดนะครับแล้วกำลังอีกเรื่องหนึ่งก็คือรู้สึกว่าสับสนในการใช้ชีวิตนะครับของคนเกิดวันพุธถ้ามองไปเรื่องของความรักเนี่ยตอนนี้คุณกำลังสองจิตสองใจถ้าเน้นไปเรื่องของคนโสดเนี่ยคุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่าคนไหนเนี่ยจะทำให้รู้สึกชีวิตเราเนี่ยไปในทางทิศที่ดีนะครับบอกได้เลยว่าถ้าคุณกำลังตัดสินใจอยู่นะครับของคนโสดนะครับให้เลือกคนที่มีน้ำใจเป็นอันดับแรกนะครับสองถ้าบ้านเขาอยู่ใกล้ๆแหล่งที่มีแม่น้ำหรือคนคนนี้ชอบทำบุญ คนนี้จะคบได้นะครับของคนเกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนั่นเองนะครับท้ายสุดงานของคุณหลังจากกลางสัปดาห์ไปนะครับจะออกมาดีนะครับแล้วก็มีเรื่องสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะครับไม่ต้องกังวลนะครับและที่สำคัญนะครับของคนเกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนเนี่ยถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นต้องไปแหล่งน้ำหรือพยายามกรวดน้ำแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับให้พยายาม ตอนเช้าเนี่ย รดน้ำต้นไม้นะครับแล้วจะทำให้ชีวิตชุ่มชื้นจิตใจ ผ่องใสมากขึ้นนั่นเองนะครับคนไหนนะครับต้องการดูดวงกับผมก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผม ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับแต่การดูดวงเนี่ยอาจจะต้องมีค่าครูบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีค่าครูเลยเราก็ยอมรับนะครับก็เดินเส้นทางนี้ลำบากเหมือนกันนะครับผมต่อมานะครับคนเกิดวันพฤหัสแล้วนะครับพฤหัสเนี่ยนะครับคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยที่ผ่านมาคุณอย่าไปจมปักอะไรกับมันมากเพราะว่าคุณอาจจะผิดหวังมีเรื่องรู้สึกคิดมากกังวลนะครับแต่อีกไม่นานเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีหรือแสงสว่างสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแล้วคุณใจเย็นๆสักนิดนึงของคนเกิดวันพฤหัสเช่นคุณที่ผ่านมาคุณอาจจะไปโดนใคร นินทาว่าร้ายหรือเป็นการที่คุณโดนหลอกโดนโกงอะไรมาก็แล้วแต่รวมไปประกอบกับเรื่องความรักด้วยนะครับคุณกำลังจะเห็นหนทางแห่ง ทิศทางของชีวิตอีกไม่นานคุณจะดีขึ้นนั่นเองจากร้ายจะกลายเป็นดีของคนเกิดวันพฤหัสนะครับใจเย็นๆสักหน่อยนึงแล้วก็ทำใจอย่าไปยึดติดในอดีตนะครับมองไปข้างหน้าเดี๋ยวจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือ วันที่ มี บางอย่างให้เราได้คิดอะแล้วมันจะเกิดประกายในสติของเราเขาบอกว่าถ้าเรามี สติมีปัญญาเดี๋ยวทุกอย่างจะออกมาดีนั่นเองของคนเกิดวันพฤหัสนะครับใจเย็นๆสักหน่อยนึงถ้าชีวิตอยากจะดีตอนนี้คุณต้องทำบุญหรือทำทานกับแม่ชีหรือคุณให้เอาใจใส่กับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับเช่นแม่ของคุณ มารดาของคุณ หรือ ยายคุณย่าของคุณนั่นเองและชีวิตคุณจะดีวันดีคืนของคนเกิดวันพฤหัสนะครับผมก็ใจเย็นๆสักหน่อยนึงเดี๋ยวจะออกมาดีแล้วนะครับของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์แล้วนะครับ ของคนเกิดวันศุกร์นะครับตอนนี้คุณจะเป็นลักษณะจิตใจเหมือนมีเรื่องอะไรที่มันรู้สึกทำให้ ความรู้สึกของคุณอ่ะโอเคมีความรู้สึกว่ามีเรื่องดีๆจะเข้ามาของคนเกิดวันศุกร์นะครับรู้สึกว่าช่วงนี้งานจะเริ่มมาแล้วใจเย็นๆสักหน่อยนึงบางคนบอกว่าอุ้ย เห็นไม่เห็นจะมีอะไรเลยทนสักหน่อยนึงเดี๋ยวงานกำลังจะเข้ามากำลังจะมีข่าวดีเข้ามานะครับของคนเกิดวันศุกร์ใจเย็นๆสักหน่อยนึงเดี๋ยวจะมีคนอะไรนำพาสิ่งดีๆเข้ามาเราจะต้องนะครับต้องเน้นนะครับเราจะต้องเปิดใจให้กว้างอย่าไปมองว่างานนี้เขาเอาเปรียบคุณงานนั้นเขาเอาเปรียบคุณเราต้องคิดเสมอว่านี่คือประสบการณ์นั่นเองนะครับของคนเกิดวันศุกร์ทำใจให้สบายๆนะครับเป็นผู้ให้ก่อนและเดี๋ยวคุณจะได้เป็นผู้รับพูดง่ายทำใจให้กว้างทำใจให้สบายๆจะอาจจะต้องเป็นคนจิตใจ อ่าเขาเรียกว่า ทำตัวเองให้มีกุศลบุญนะครับเหมือนทำบุญทำทานไปบางครั้งนะครับเดี๋ยวทุกอย่างจะออกมาดีนั่นเองอีกไม่นานคุณกำลังมีข่าวดีนั่นเองของคนเกิดวันศุกร์นะครับเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นงานที่เงียบอยู่เดี๋ยวกำลังจะได้มาแถมจะมีเงินเข้ามาด้วยแต่ถามว่าชีวิตจะเปลี่ยนอะไรไหมอันนี้ผมเป็นการพยากรณ์สั้นๆนะครับบอกได้เลยว่าช่วงเวลานี้ไม่ต้องกังวลมากนะครับพยายามช่วงเช้านะครับถ้าที่บ้านมีห้องพระหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พยายามไหว้แล้วก็หาอะไรมาถวายทำแล้วก็นั่งสมาธิซะหน่อยทุกอย่างจะดีขึ้นนั่นเองของคนเกิดวันศุกร์นะครับเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยจากงานเงียบๆเดี๋ยวจะดีขึ้นนั่นเองนะครับของคนเกิดวันศุกร์นะครับผมต่อมาของคนเกิดวันเสาร์แล้วตอนนี้มีเรื่องตึงเครียดนะครับแล้วก็รู้สึกโดนติโดนโดนติเป็นหลักนะครับงานที่ทำอยู่รู้สึกจะ มันไปไม่ถึงฝั่งสักทีเช่นงานที่ผ่านมาถ้าเราเป็นเซลล์ไปติดต่ออะไรก็แล้วแต่ มันก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ เน้นเลยว่าคุณต้องพยายาม คิดสองมุมนะครับคิดสองมุมสองด้านเพราะอะไรเราอาจจะต้องเปลี่ยน จากความรู้สึกตัวเองให้ไปมองอีกมุมนึงซะแล้วคุณจะได้งานตรงนั้นเข้ามาถ้าสมมุติว่าคุณเป็นเซลล์นะฮะก็พยายามขยัน ขยันกว่าเดิมอีกหน่อยบางทีความมุมานะเราช่วงนี้อาจจะน้อยเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะโดนหัวหน้าเราติหรือโดนลูกค้าคุณติมากทำให้ใจของเรากล้ากลัวๆนั่นเองของคนเกิดวันเสาร์นะครับ แต่เรามองอีกมุมหนึ่งแล้วพยายามเปิดใจกับมันซะทุกอย่างคุณจะดีขึ้นแน่นอนอุปสรรค ที่ผ่านมาเนี่ยอุปสรรคท่าทางจะหนักหน่อยแต่ท้ายสุด อาจจะหนักแต่มันก็คุ้มค่าเหนื่อยของเรานะครับของคนเกิดวันเสาร์นั่นเองนะฮะผมซินแสหลี่หมงนะครับก็จะบอกว่าดวงชะตาคนเราเนี่ยนะครับ จะบอกไว้ว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของเรานะครับตัวเราอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดวงอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองและเป็นคนที่ตั้งใจทำดีเนี่ยจากร้ายมันจะกลายเป็นดีแต่บางครั้งเนี่ยบุญเก่าก็สำคัญเราต้องสะสมบุญบารมีอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับทำดียังไงต้องได้ดีนะครับเชื่อผมเถอะครับทุกอย่างจะออกมาดีถ้าเราคิดดีทำดีนั่นเองนะครับก็ย้ำอีกทีนึงคนเกิดวันเสาร์ตอนนี้มีอุปสรรคนะครับแต่ท้ายสุดเนี่ยเราอาจจะโดนติโดนชมแต่ทุกอย่าง เราจะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้และเดี๋ยวคุณจะออกมารู้สึกภูมิใจใช้คำว่าเหนื่อยแต่มันคุ้มนั่นเองนะครับ ผม นะครับก็ ครั้งนี้นะครับก็ขอจบการพยากรณ์นะครับไว้โอกาสหน้า นะครับ ผมจะมากลับมาพยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าคนไหนอยากดูดวงกับผมก็ติดต่อมาได้ นะครับผม ครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับครับสวัสดีครับ